คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาลองกันอีกสักคลิปครับกับ arknights ครับ นี่ครับไปลุยกันเลย อ่าวันที่แล้วเราติดตรงที่เราเข้าไป terminal ใช่ไหมครับ แล้วมันไม่รู้จะวางตัวละครยังไง เรายังงงๆอยู่เอาแล้วครับ แอดลองเล่นหลังไมค์มาสักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับแป๊บหนึ่ง พอได้เขาครับพอได้เขา นะ เราแตะที่ stage ศูนย์หนึ่งไปเลยครับที่เราติดอยู่นะฮะ stage ศูนย์หนึ่ง นะฮะแตะเข้าไปให้เป็นสีเทาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่มาแตะที่ start ตรงนี้นะครับ start ปั๊บนะฮะ แล้วก็พอมาถึงตรงนี้ นะถึงตรงนี้ ใช้ เราจะใช้เขาจะให้เราว่าเราจะใช้ ทีมไหนเข้ามาสู้นะครับ เราใช้ทีมหนึ่งนะครับ squad หนึ่งนะครับ squad สองเรายังไม่ตั้ง เพราะตอนนี้ตัวละครเราเพิ่งจะเริ่มต้นยังมีน้อยอยู่ ก็ใช้ squad หนึ่ง สิบสองตัวละครแล้ว เมื่อเราตั้ง สิบสอง ตัวละครเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลงเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเราชนะเราจะได้ตัวละครตรงนี้มานะครับ Support Unit ก็ลงเลยนะครับ ลุย mission start เลย พอเข้ามาก็จะไปเจอ Operation ศูนย์หนึ่ง Collapse นะครับ แบบเดิมเลยนะที่เราที่เรางงๆอยู่คลิปที่แล้ว นี่แอดรู้แล้ว นี่ฮะเส้นทางของ บรรดาข้าศึกจะวิ่งเข้าประมาณนี้นะครับ เราลากเลย ลากตัวละครเราไปวางเลยตรงไหนดี เอาวางเลย วางเสร็จเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ลากลงครับ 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 นิ้วเขี่ยลงครับ ให้วางได้สองตัว เฮ้ย มันจะวิ่งแนวนี้นี่ ต้องเอาอีกวางได้อีกไหมอ่ะ โอเค ลากลงครับ ปั๊บ นี่ ลากลงหรือลากขึ้นก็ได้นะครับ เขี่ยที่หน้าจอนะครับ เขี่ยขึ้นหรือเขี่ยลงก็ได้ เสร็จแล้วเราเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลย มันเป็นลักษณะคล้ายๆเกม Tower Defense นะครับ แนวเดียวกันเลย Fantasy Defense ที่แอดเคยเล่นเมื่อก่อนก็เหมือนกัน แบบเดียวกันเลย เอาละ แล้วก็ลากขึ้นหรือลากลงก็ได้ เอาละครับ วางไปสี่ตัวละคร เดี๋ยวเราดูตัวละครแถบล่างนี้นะครับ ถ้าแถบล่างนี้ติดสว่างขึ้นมาเมื่อไหร่เราก็เอาลงได้นะครับ นี่ ลากขึ้นเลย นี่ เอาละครับ แล้วเราก็เพิ่มความเร็วให้เป็นสองนี่ครับนี่ เพิ่มความเร็วให้เป็นคูณสอง นะครับ พวกบรรดาปีศาจทั้งหลายแหล่ก็จะวิ่งมาตามเส้นเนี่ยนะตามเส้นนี้นะครับ เส้นที่มันวิ่งเข้ามาเนี่ย เอาละครับ มี soldier มาแล้ว soldier มาแล้ว เราก็ใส่ได้เต็มที่ครับ ตัวละครเราใส่ได้อีก นั่น เขี่ยขึ้นหรือเขี่ยลงมันก็จะตัวละครก็จะกระโดดลงมา อ่า รู้เขาแล้วครับ รู้เขาแล้ว Mission complete แล้วนะครับ Mission Act complete แล้ว Mission Complete เสร็จปั๊บเราได้อะไรมา ได้รางวัลมานะครับนี่นะ ได้รางวัลมาประมาณนี้นะครับ ได้รางวัลเสร็จแล้วเราทำไงต่อไป เราก็แตะที่หน้าจอทีนึง ฮะก็จะมาขึ้นหน้าหอคอยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ การเล่นเกมแบบ Tower Defense นะครับ ทีนี้เราก็จะผ่านไปด่านที่ ที อาร์ หนึ่ง นะครับ ที อาร์ หนึ่ง ที อาร์ หนึ่ง นี่มันจะมี Enemy Info กับ Map นะครับ ดูได้ สอง อันนะครับ Enemy Info กับ Map นี่นะครับ ลองดูนะครับ Enemy Info นี่เข้าไปดูเฉยๆว่าอ่า ข้าศึกเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง Enemy Info นะครับ มี Original Slug นะครับ มี Original Slug กับ Soldier นะครับ อ่ะดูแล้วเราก็ถอยหลังไปดูได้ครับว่าข้าศึกเป็นยังไง ดู map ได้นะครับว่าอันนี้ War Map จะเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็แตะออกไป แล้วก็ Reward คืออะไร Reward จะได้อันนี้นะครับ นี่คือ Reward Reward ที่เราได้ถ้าเราผ่านด่านนี้เราจะได้สองรายการนี้นะครับ ได้หมอมาช่วยคนหนึ่งนะ ถอยหลังกลับเอาละ ลุยเลย ที อาร์ หนึ่ง เนี่ยครับ ที อาร์ หนึ่ง เนี่ย วิธีลุยก็คือกด start ตรงนี้นะครับ นี่ start ปั๊บ เฮ้ยแต่ว่ามันให้ลงได้แค่สามตัวละครนะ เพิ่มไม่ได้นะครับ ล็อกเขาจะล็อกไว้แค่สามโอเค ล็อกไว้แค่สามเราก็ start เลยปั๊บเข้าไป เอาละฮะ มาแล้วครับ Operation ที อาร์ หนึ่ง พอเรารู้แนวการเล่นก็ชักเริ่มเพลินแล้วครับ เริ่มเพลินแล้ว เป็นเกมแนว Tower Defense A few days ago อ่ะ อ่ะคุณนี้คุยกันนะครับ เป็นการบอก Instructor เนี่ย Doberman I'm sorry โอ้ย มีสุนัข Doberman มาด้วยเหรอ มี Jessica According อะไรเนี่ย เอาแล้วครับ เอาแล้ว แอดคอ skip ไปแล้วกันนะเพื่อ save เวลานะครับ skip ไปนะครับ อ้าวกดเครื่องหมายถูกเพื่อเป็นการ skip
目標出現。
อ้าวมี
戦闘準備を。
อ๋อ มันจะมาตามเส้นทางนี้นะครับ มาเส้นตามเส้นทางสีส้ม ตัวละครเราจะวางได้ตรงไหน เราเป็นสายธนูนะครับ ธนูจะยิงได้ไกลแอดวางตรงนี้แล้วกัน แอดก็ปัดขึ้นหรือปัดลงก็ได้นะครับ เราลากตัวละครลงอีกตัวมันติดอะไรขึ้นมา เอาละครับ มาแล้วมาแล้ว วางเลย สลัดขึ้นเอาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ เริ่มรู้ทิศทางแล้วครับ เริ่มรู้ทิศทาง แต่นี่แอดจะวางนี่วางไกลไปไหมเนี่ย วางไกลไปไหมเนี่ย ธนูยิงไม่ถึงแล้วนะครับ ธนูยิงไม่ถึงแล้ว ตอนนี้ก็เป็นทีมดาบอย่างเดียว เราไม่มีตัวละครที่สามมาช่วยอ่ะ เฮ้ยมาแล้วตัวละครที่สามมาแล้ว Skip ไปก่อนนะครับ skip ไปก่อน มาแล้วตัวตัวละครที่สามเอาละ อันนี้น่าจะเป็นสายเวทนะครับนะเคลียร์พรึบมาเลย เพิ่มเป็นความเร็วสองเท่าเอาละครับ เริ่มรู้แกวแล้วครับ รู้แนวแล้วรู้แนวแล้วนะครับ นี่เขาจะวิ่งตามนี้นะครับ วิ่งตามนี้ครับ เป็น Tower Defense ชัดๆเลยนะฮะ ชัดเลยครับ อ่าแต่ว่ามีแนวอนิเมะเข้ามา โอ้ตายเลยแพ้เลย พลาดพลาดครับ พลาดเลย นะฮะปีศาจเข้าได้ ก็ต้องวางแผนใหม่แล้วครับ อย่างนี้ ต้องวางแผนใหม่ อ้าว complete ได้ไงอ่ะ บอกว่า complete แล้วเนี่ย complete ได้ไงอ่ะ อ่าลองดูนะครับ ถ้า complete จะต้องได้หมอมาช่วยอีกคนหนึ่ง เฮ้ยยังไม่ complete อ่ะ เฮ้ยหรือไงอ่ะ ลองดูนะครับ ถ้าไปศูนย์สองล่ะ อ่าเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้รางวัลเลย อ่าลองอันที่สองสิ อันนี้ไป start โอเค start เลย ใช้สิบสองตัวละครเลย เมื่อกี้มันล็อกไว้ที่สาม แต่เราต้องไปวางแผนใหม่นะครับ เพื่อไม่ให้ ตัวปีศาจ monster มันเข้าประตูเราได้ Operation สองนะครับ เอาแล้ว
はい。
มีสองประตูเลยเหรอ
出発します。
ปีศาจมีสองประตูมันจะมาทางไหนอ่ะ จะมาทางไหนอ่ะ เอาธนูไปก่อน
私がいる限り
เอาธนูไปก่อน
皆さんをひどい目には遭わせません。
เอาธนูไปนะครับ เอาแล้ววางธนูไปหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้เป็นสายอะไรเอ่ย สายดาบ อ่ะวาง
了解。
ลากพึบ ได้สองนะ เพิ่มความเร็วเป็นสองเท่า ครับปีศาจมาตามนี้ครับปีศาจมาตามนี้ ธนูจะยิงได้ระยะไกล เฮ้ย เราลงได้แล้ว เราลงได้แล้ว นี่เราลงได้แล้ว เราลงได้แล้ว ลงได้แล้วทางไหนทางไหนทางไหน นี่พลึบ เอาละ เอาละ ได้สี่แล้วนะครับ ลงได้สี่แล้ว ตัวที่ห้า ตัวละครที่ห้าลงได้ นี่ วางพลึบ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เออ ก็เพลินนะครับ ก็เพลินดีนะครับ เราใช้แค่การวางแผน เอาตัวละครลงไปวางนะครับ
お前はもう戻れないんだよ。
อ่า เอาตัวละครลงไปวาง จะเอาตัวไหนลง ก็ต้องดูว่าเขาเป็นสายอะไร สายแท้ง สายเวท สาย damage หรือสาย archer นะครับ archer ที่จะยิงระยะไกล นี่นะฮะ เออ เริ่มรู้แนวแล้วครับ อย่างนี้โอเคนะครับ arknights
飛ぶでもがいてろ。
ก็คือ เกมในตระกูล Tower Defense นะ แต่ให้มีตัวละครใน ในในในโหมดที่เรียกอะไรล่ะ อ่า ในในโหมดวางแผนนะครับ ในโหมดวางแผนนะโหมด Operator เนี่ย Operation นะเป็นอนิเมะเออเอางี้ดีกว่านะครับอนิเมะตรงนั้นน่ะแต่ว่าเวลาฉากต่อสู้ตัวละครจากอนิเมะก็จะย่อลงเหลือเป็นลักษณะ
この結末は
เอชดีอ่าเนี่ยเป็นอนิเมะเนี่ยครับ
奴らの弱さが招いたもの。
ได้อะไรมาเพิ่มเนี่ยได้คนนี้คือใครเอ่ย คนนี้ใครเอ่ยเบรมเอ่อ on member touch increase คนนี้คือใครเอ่ย เรายังไม่รู้ว่าเธอคือใครนะ เนี่ยครับ คนนี้เธอคือใครนี่หรือเปล่าเนี่ยเอ่อยังไม่แน่ใจว่าเธอชื่ออะไรนะครับ กับรางวัลตรงนี้ด้วย ข้างล่างนี่รางวัลนี้เราน่าจะได้รับตรงนี้ด้วยนะครับ ก็โอเคครับ เรารับรางวัลไปเลย แล้วเดี๋ยวลองไปดูซิว่าเรามีตัวละครเพิ่มมาไหม Doctor in Order ตรงไหนอะ Doctor in Order เราไม่แน่ใจว่าเราได้มาหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ลองกดไปที่หน้า Home ก่อนนะครับ
おかえり、ドクター。
เออไปที่หน้า Home ให้ regrid ได้นะครับเขาให้ regrid ได้ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง regrid now อ่ะให้ regrid now นี่คืออะไรเอ่ย regrid now จะให้เรา regrid ใครอ่ะ ให้เรา regrid ใครเมื่อกี้มีชื่อแวบๆอยู่หายไปแล้วอ่าละฮะ ตอนนี้เราแตะเครื่องหมายถูกก็คือ class tag อ๋อ เป็นการตั้งเวลานะครับ เป็นการ regrid เป็นการ regrid เป็นการสุ่มแบบตั้งเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงนะฮะ อันนี้คือ regrid class tag ที่หนึ่งนะครับหนึ่งกับสองเปิดให้สองอ่ะแอดก็จะเอาสองเลยนะครับ อันที่สองเนี่ยแอดขอเป็น sniper แล้วกัน sniper อ่าขอเป็น sniper ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราเลือกได้นะครับเนี่ยเราเราจะเลือกได้เราจะเอาแบบ medic จะเอาเป็นหมอเป็นเป็นแพทย์หรือเป็นนักธนูหรือนักยิงหลังนะครับ melee นี่ไม่แน่ใจ melee นี่คืออะไร Stutter เอ โอ อี อ่าอันนี้ยังไม่แน่ใจแอดขอเลือก sniper นั่นแหละครับเลือก sniper แล้วแอดก็มาแตะเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการตั้งเวลาอ่าอันนี้ข้อที่สองอันที่สองนะครับ เลือก sniper อันแรกเลือก class tag อ่ะโอเค มีอะไรอีกไหมอ่ะกลับมาตรงนี้ กลับมาตรงนี้ก็เป็นหน้า regrid ก็คือหน้าที่ใช้สุ่มกาชาครับ สุ่มกาชาตอนนี้เราสามร้อยหกสิบเราสุ่มไม่ได้นะครับสามร้อยหกสิบสุ่มหนึ่งครั้งก็สามร้อยแปดสิบเรายังไม่สุ่มครับเรากลับไปที่ home นะครับ กลับไปที่ home เราไปดู squad สิว่าเรามีตัวละครมาเพิ่มไหมเนี่ย เรามีตัวละครมาเพิ่มไหมอ่ะ เราไปดูซิว่าเราจะมีตัวละครมาเพิ่มไหมนะครับ อยู่ไหนเอ่ยตัวละคร ตัวละครต้องอยู่ที่ Operator เออนี่ เฮ้ยเยอะเลยอ่ะเฮ้ย ใช่เลยนี่มีมีหมอมาเพิ่มใช่ป่ะเอ่ย เหมือนมีหมอมาเพิ่ม บังซะแล้ว คนนี้คือใครอ่ะ คนนี้ออคิด ออคิดเป็นกล้วยไม้นะครับ เมื่อกี้เหมือนเรา ตอนสู้มันจะมีหมอมาเพิ่ม ไม่รู้เป็นคนไหนแล้วอะแต่ที่แน่ๆก็คือเรามีตัวละครมาเพิ่มมาเนี่ย คนนี้ป่ะเนี่ย ฮิบิฮิบิคัสนะฮิบิคัสนะครับ ไม่แน่ใจอ่ะ อ่ะ ก็โอเคเรามีตัวละครเพิ่มเราจะจัดทีมสองก็ได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนตัวละครก็ได้ นะ เปลี่ยนตัวก็ได้นะครับ แต่ว่ามันมีสองดาวกับสามดาว นะฮะ ก็โอเคอยู่นะครับ โอเคอยู่ เนี่ยเราเข้าไปดูได้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ arknights ไอ อี พี นี้นะครับ เท่านี้เราก็พอจะได้เขาแล้วครับว่าการเล่นเป็นยังไงนะครับคำสั่งเป็นยังไงนะฮะ ประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าน่าจะ ถูกใจสาย Tower Defense นะครับ สาย Tower Defense ก็ลองติดตั้งมาเล่นดูได้ครับ เพลินๆครับ เพลินๆ ก็ขอให้มีความสุขครับพบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ